นะครับ วันนี้ วันที่ 5 วันที่ 6 แล้วมั้งจำไม่ได้นะฮะ ผมก็จะมาเล่นนะ เมื่อกี้ผมเป็นไวแจ็คนะฮะ ด้วยการที่ผมเป็นไวแจ็คนะทุกคน ผมมันเดาถูกตั้งแต่แรกเลยสีขาวมันกระโดดต่อหน้าต่อตาผมอะผมอยู่ห้องอาหารพอดีอะ ตอนนี้มันเปิดไมค์ได้ไหมปะนึงอะ ไป โอ้ว้าวว้าวว้าว มันเปิดได้ว่ะทุกคนมันเปิดได้มันเปิดได้ เปิดได้มันเปิดได้มันเปิดได้ ผมลืมใส่การ์ดแบ็คแจ็คมาว่ะ ผมลืมใส่การ์ดแบ็คมา เออออกก่อน นี่ เนื่องจากที่ผมเคยเล่นแฟลชแบ็กมานะ เราต้องกดแฟลชสองครั้งนะทุกคน สองครั้งนะทุกคน เพราะว่าถ้าเราไม่กดสองครั้งอ่ะ ปัญหาก็คือเราจะไม่สามารถหนีอะไรอย่างนี้ได้เลย เพราะว่าผมเคยกดอยู่นะ แต่ว่ามันกดไม่ติด ผมโดนฆ่าหมดเลย ผมออกเกมแม่งเลย เอ้ย ไม่ใช่แล้ว โอ้ชตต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 ต แต่ถ้าผมเล่นเกมแบบ วันนี้ผมก็ตัดต่ออยู่นะ นะ เฮ้ย ยังไม่ได้ใส่แบตแฟลชแบ็กเลย เสียดายว่ะทุกคนผมยังไม่ได้ใส่แบตแฟลชแบ็กเลย มา ผมเล่นแบบนี้ก็ได้ แต่ฆาตกรนี้แบบ ระเบิดเลยนะ
โหลดยุทธวิธี
แม่งได้เป็นจริงด้วยโอ้
เริ่มภารกิจได้
จะใส่น่าจะใส่มาแหละ ไม่ได้ใส่ว่ะทุกคน ผมเป็นกับใครวะเนี่ย มันกับสีน้ำตาลเหรอ ผมคือสีส้ม ฮะ เอาอย่างแรกนะ เราควรปิดโรงอาหารไว้ ครั้ง ทุกอย่างเลย เท่านี้มันจะเป็นไปได้อะทุกคน จังหวะนี้เราอย่าเพิ่งฆ่ากันนะทุกคน เรารอให้มันถึงก่อน แล้วเราก็ใช้อันนี้ แผนที่ลูกเรือนี้ แต่นะ เอาเนี่ยเด็กของแท้ โอเค ดังนั้นเราก็ไปที่ห้องอันนี้ก่อนนะครับ เขาเรียกว่าห้องเก็บอวกาศนะฮะ เราจะเพิ่งทำอะไรทุกคน เราทำตัวเป็นมิตรก่อน เฮ้ย จะพูด เห็น สีนั้นมันแบบมันตายอยู่เลยอะใครผมเห็นสีสีหนึ่งมันอยู่ใกล้ๆผมด้วยน่าจะจบสีน้ำเงินเหมือนกันนะฮะ ผมอยู่ไอ้ตรงที่มันยิงลูกบอลอวกาศลูกบอลอันนั้นลูกบอลเห็บหมัดอะ ลูกบอลเห็บหมัดไอ้เหี้ย ลูกบอลเห็บหมัด ไม่ต้องมาพูดเลยสีน้ำตาลมันฆ่าเนี่ย ที่ผมไม่สามารถฆ่าได้ทุกคนเพราะว่าผมขอทำตัวให้มันเนียนๆก่อน สถานที่ต่อไปก็คือมันจะมีห้องไฟนะฮะ เราพยายามไปห้องอื่นนะเขาจะได้ไม่รู้ว่าเราไปห้องไฟ
เราไปเจออยู่ตรงที่มันทำภารกิจพอดีอ่ะ คือตรง
แต่แรกเราก็ไปร่วม Yes
ข้างใน ลำอ่ะ
Lpc โอ้โห
ตอนกำลังทำภารกิจอยู่เห็นมันฆ่ากันก็ ดีนะเป็นคนกดอ่ะ
เราพยายามอย่าเอาไออิโมจิไอฆาตกรแล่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 นะทุกคนมันจะแบบทำดูน่าสงสัย
อะไร อืม ทิ้งอ่ะแบบ นี้เอาเถอะ
เชี่ย มันยังไม่มีเหตุอะไรนะทุกคน ดังนั้น ผมจะดักมุมตรงนั้นเลย ผมไม่อยากมี buddy นะฮะเพราะว่า มันจะทำให้เกมยากขึ้น เอาข้ามไปก่อนยังไม่มีข้อมูลอะไร ทุกคน skill การ ทอแหลโซบแหลของผมนี่แบบโนหนึ่งนะฮะ จบเกมแล้ว skill การสตอเบแหล มันไม่อยู่นะ
โยบริษัท
คนระวังนะ ระวังเขาโบดผมนะ ผมเปิดอะไรดูก่อนนะฮะ ไม่นะ เออ คน ผมขอดูทีวี อันนี้กี่โมงแล้ววะเนี่ย โอเคทุกคนผมกะจะดูวันนี้บูมซีนีมา เฮ้ยเขาบทเด็กของแท้กันว่ะทุกคน น่าจะดีเลย เออไม่แต่ นะ เนี่ยกำลังจะสั่งพวกพยาบาลเลยทุกคน เราพยายามทำตัวเป็นคนดีนะทุกคน เราคนนี้ ตัวทุกคน เอ้า เวรกรรม ไปหาแล้ว เออ เฮ้ย
เอ้า
ทันวะ แม่งโอ้โหย ไม่นะ เสียดายว่าทุกคนผมแพ้ว่ะ ผมโดนสีแดงมันเขมือบนะฮะ ผมไม่น่าทำตัวเป็นคนดีเลยเว้ย เราจะมาบอกนะว่าถ้าเราจะเล่นฆาตกรจริงๆอ่ะเราต้องระวังอันนี้เลย เปิดเป็นในบอกไป
อะไร
เราออกไป ไม่รอดแน่ เปิดแบ็ค
โหลดยุทธวิธี
นั่น
ตรวจสอบ
เอ๊ะ
เริ่มภารกิจได้
มัน มีจอมตะกะด้วย คนมันมีจอมตะกะด้วยนะฮะ จอมตะกะนะฮะ <laughs> ตายห่าแล้ว แล้วก็มีผู้คุมวิญญาณ โอเค เราปิดทางนะคะทุกคน ถ้าเป็นว่าเราอยู่คนเดียวจริงๆอ่ะ เฮ้ยผมไม่เห็นอะไรแหละ ไอ้นั่นจอมตะกะแน่นอน สวยสวยสวย สีเขียวเล่นดีสีเขียวเล่นดี สวยที่ไหนอะ เราครับตอนนี้เราจะพูดว่าหมูข้ามไปก่อนนะครับทุกคน เราบอกว่า ผมไม่มีเบาะแสอะไรเลยครับ มันเดี๋ยวเขาจะรู้นะทุกคนเพราะว่าเดินของมันดู คนบทสีชมพู สีชมพูเป็นบัตรนะทุกคน ผมไม่พูดเลย
เป็นสีเขียวเป็นอันนู้นเป็นลูกเรือ
สีเขียว มึงอะสีเขียว เชี่ยสีเขียวกูโดน เชี่ยเหลือผมว่ะ ผมต้องห้ามทำตัวนอกสังหารทุกคน เชี่ยจอมตะกัดแน่นอน ตกใจหมดเลยกู โอเคนะทุกคน เราแค่ไฟเสร็จเราปิดห้องไฟฟ้าเลยฮะ โอเคสวย เอ้า อะไรอ่ะ ใครฆ่าให้วะ ในอำเภอมึงฆ่าผิดแน่นอน เป้าหมายของผมก็คือ สี อันนี้ฮะ สีเหลืองนะฮะ ผมฆ่าสีเหลืองได้ ผมไฟแล้วก็ตึ้งเลยนะทุกคน ทุกคนคิดว่าผมจะทำได้ไหม จบไม่ได้ทุกคน ผมไม่มีข้อมูลอะไรฮะ สีชมพูน่าสงสัย กลัวสีชมพูอะ ข้ามเนี่ยมั่ว เต็งบอกสีชมพูเป็น วาเตอร์ฮะ นะฮะ อุ้ย ไว้เช็คจบปาดแล้ว หูไว้เวกจนบทบาทผิด อ่ะ ข้ามอย่ามั่ว มึงไม่รอดอ่ะ มึงไม่รอด มึงโดนกู ผมปาดแล้วนะ ปังปัง ผมปาดนะ ปัง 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 จบ แต่ว่าผมน่าจะได้ฆ่าแค่สองคนนะทุกคน เพราะว่าไอ้สีชมพูน่าจะโดนออก เฮ้ย ไม่โดนว่ะ เพราะว่ามันเป็นบอสนะฮะ นะ ไม่มีใครกดออกนะฮะ เหี้ยเอ้ย เหี้ยเอ้ย สีเหลืองจมตะกะแน่นอน อ้าว อ้าว มาดิครับ
นั่นเนี่ย
จะมาได้อย่างนี้ครับ สีเขียว
อะไร
เอาได้ฮะ สีเขียว
เย้ เย้
เล่นเกมอันนี้อยู่ Among Us มันต้องเปิดไมค์พ่อ
You are all beneath
แพ้ว่ะพ่อ 1-2 ว่ะ มา เอาโทรศัพท์ไปเลยพ่อ เอาโทรศัพท์ไปเลยพ่อ เอาโทรศัพท์ไปเลยพ่อ
ไม่เป็นไรลูก เอาเลย เล่นเกมเลย
พ่อเอาไปเลย ไม่มีแพ้ได้ไงวะ ไอ้ห่าลั่น เหี้ย
อะไรแพ้น้องดูจะจบดูจะจบไหม
ไอตอนนั้น ไม่ผมเห็นกันในช่วงแม่งยิงโคตรสวยไม่เสือกเข้าแล้ว
ฮะ
กันในช่วงแม่งไม่เสือกเข้าแล้ว เออ แต่นี้โอนาน่าเอาจัดเลย
<laughs>
เฮ้ยเอ้ย
เป็นไงวะ
ทำไมมาเจอแมนซิตี้ โอ้ย
แต่ยูทีมเราเป็นไงอะเจ๋งมากล่ะเพื่อน
แพ้ว่ะพ่อ เออ
ทิชชู่ในร้านอ่ะไอทิชชู่ในห้องอะห้ามใช้นะ
ทำไม
ต้องใช้ทิชชู่นี้อันนั้นเป็นทิชชู่เช็ดหน้า
เอ้า
แต่เอาไปเช็ดขี้มูกไม่ได้ นี่ต้องใช้ทิชชู่สีขาว
ใช่บอกอันนั้นเกิดเป็น
ตาเป็นยังตาแดงอย่าง
ไหม
เชี่ยตาแดงในข้อตาก็
แม่ร้องไห้เมื่อคืน
ฮะ คันตายกตาพี่เจ้าตาเขาบอกว่า
ไม่พ่อร้องไห้เมื่อคืนไง
ไอ้ร้อง
ถูกนี่แหละ มา ตอนนะครับผมก็กลับสู่สภาพเดิม เมื่อกี้คุยกับพ่อนะฮะ สีน้ำเงิน เรียกผมจะได้เป็น อะไรนะฮะ
มีใครเรียกหมอไหม
หมอ มันต้องเป็นหมอด้วยหมอมันเล่นยาก โอ้ย
ไอ้ พริกกระปูแล้ว
ทำไมหมอ
เดี๋ยวพริกกระปูกัน พี่มัน โอเคโอเคโอเค
นี่ปะปะปะอู้อู้ตุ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  เควสใหญ่บนหัวนั้น
อยากไปส่งมันเหนียวมืดก็มืดไปได้ยังไง
อันตราย
คุณหา
คืนโมโห
ลูกศรเหรอเชี่ย มีใครตาย
มืดก็จะละบัวไปบันเหนียวเดี๋ยวไปเสียไอติมเนี่ย
กินเยอะไม่ได้เลยคนอย่ากินเยอะกินแบบไหน
มาถึงเยอะนะ
เฮ้ยผมเป็นหมอ
จำเตี้ยกัน เอา
หมอไม่ได้ทำอะไรตอนนี้
โอเค
เราจะบอกว่าเป็นหมอนะทุกคน คนจะไปบอกนั้น ก็ไปบายซียูกันมาเจอในยามใหม่ด้วยนะครับ